เทศบาลเรารณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าไหม
องค์กรใหญ่
ปรบมือสิจ้ารอไรปรบมือ แต่อยากจะบอกโยมว่าโยมรณรงค์ช้าไปเป็นพันๆปี การรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้านั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารณรงค์ให้พระใช้มาเป็นพันปีแล้วโยม โยมเคยเห็นพระรูปไหนสะพายถุงพลาสติกไหม
พระเป็นผู้นำเพลง
เราสะพายถุงผ้ามาตลอด
โอ้โห
เมื่อไหร่โยมจะทันพวกเราสักทีเนี่ย
โอ้โหพระเป็นผู้นำเพลงจริงๆ
ช้าตลอดเลยนะ
ครับผม
คงไม่ถึงพันปีหรอกย่ามน่าจะประมาณหลักร้อยปีนี่แหละ
หลังๆ
ทำแค่สองอย่างสมัยก่อน
แต่คนทุกวันนี้ต้อง
five in one
อืม
จำเนื้อร้องโบกมือจับมือเซลฟี่ไม่งั้นแฟนเพลงไม่ประทับใจถ้าเราทำได้น้อย เอ ไอ จะชนะเรา อาตมาเช็คแม้กระทั่งตอนนี้มีหุ่นยนต์ที่เทศได้หรือยัง
วงการพระเรานะ
ไม่เจอเจอแต่เณรยืนอยู่ที่วัด
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้พรไง
ที่เขาหยอดเหรียญน่ะ
อ่า
อายุวันโนเออขังพาลังร่ำรวยร่ำรวย
เอาทำไมให้พรสั้นอ่ะ
สิบบาทแค่นี้พอแล้ว เสียเต้ยตอนไปซื้อเพชรเม็ดล่าสุดแกรู้ไหมว่าแกจะอยู่อีกแค่ ไม่กี่ชั่วโมง ห้าสิบล้านท่านเพชรทองเงินสามีเจ๊อ๋อสามีเก่า แกไม่รู้นะน่ะที่สุดแห่งความเสียดายคือตายแล้วใช้เงินยังไม่หมด ที่สุดแห่งความสลดคือใช้เงินหมดแต่กูยังไม่ตาย
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
เทศบาลเราโรงเรียนเรามีกี่สอโยม ถ้าโรงงานเขาจะมีห้าสอสะดวกสะอาดสะสางสุขและสร้างนิสัยเราอัพเป็นเก้าสอตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยสอที่หกสร้างความปลอดภัย Safety First ใส่ไว้ในสอที่หกมาทำงานครบอาการสามสิบสองกลับบ้านไปต้องครบอาการสามสิบสองแต่เทศบาลแล้วก็คุณครูที่นี่มีแค่สามสิบเอ็ดอวัยวะ
ทำไมอ่ะ
ทิ้งหัวใจไว้ที่เทศบาล
เสียวหน้าเสียวหน้าดูเลยฮะ
มันดูลิเกไปเหรอ
อ่า
งั้นไปสอที่เจ็ดเลยแล้วกัน
ครับ
สุภาพเน้น service mind ทั้งในและนอกองค์กรอย่าไปคิดว่า service mind เฉพาะผู้มาใช้บริการแต่ละแผนกก็ service mind ให้กันได้สอที่แปดสุจริตเน้นคุณธรรมจริยธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้สอที่เก้าโยมคิดเองดีกว่าสอที่เก้าอะไรดีโยม สมปองนี่มันพระอาจารย์สมปองมาบรรยายเรื่อยๆช่วงนี้งานเริ่มฟื้นแล้วโอเคเลย
ได้เหรอครับ ครับ
นี่เหมือนพระอาจารย์ดรสมพงษ์ด้วยโอ้ประโยชน์เข้าหาตัวเองคนเขาจะไม่ชอบสอที่เก้าสีมะคาสีมะคาก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่เก้า มา
ทำความดีนะอย่าสามัคคีทำสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายวิมังสาเฝ้าคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา
แผ่นดินทองพากายสุขมิทุกเข็ญ
แผ่นดินเพชรมีความเด่นเกิดร่มเย็น
เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ
จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล
การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคน
เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร
แต่ว่าอย่าย้อนไง ไม่
ครับ
ลางไม่ดีแล้วล่ะ
<laughs> และตัวและและตัวแรกเลยนะเออ
มีอันอื่นเยอะแยะ
เออ
เอาตัวนี้ตกด้วย
ครับ อ๋อไม่
ตัวอื่นมีเยอะแยะ
สกิลว่าช่องเราต้องพิมพ์ให้ครบนะเออช่องเราพิมพ์ให้ครบ
เน้นย้ำพระมหาสมปองตาลปุตโต
ครับ
Channel
บางคนพิมพ์แค่มหาสมปองปุ๊บ
บางคนขี้เกียจเนี่ยพิมพ์ใน YouTube พระมหาสมปองพอขึ้นมาก็รีบกด
เป็นช่องอื่น
ไปร่มเย็น Channel ไปอะไรหมดเลย
อ๋อย้ำย้ำ
ช่องคนอื่นสังเกตง่ายคนดูหลักแสนหลักล้าน
เราช่องนี้เหรอ
หลักร้อยหลักพัน ไม่ค่อยกล้าเอาภาพคนอื่นมาประกบกลัวเขาฟ้องร้องไง
อ๋อ
คนอื่นทำเนี่ยโอ้ยเอาภาพคนนั้นคนนี้มาประกบไอเราไม่กล้าทำไง
อ๋อเราเอ่ยถึงใครก็เอาคนนั้นประกบ
มันก็เลยไม่มีอะไรดึงสนใจนอกจากตัวเราแล้วใครชอบตีกอล์ฟยกมือขึ้น กอล์ฟย่อมาจากคำว่าอะไรฮะ G ก็กอจัสหรูหรา O R
โอ้โห
O สโมสรกอล์ฟหรูหรามากห้องน้ำนี่นอนได้เลยนะครับ
ครับสวยงาม
O คือ outdoor sport นะกีฬากลางแจ้งถ้าเราเดินตากแดดตอนนี้เราจะร้อนแต่ถ้าเราตีกอล์ฟเราจะไม่ร้อน
อืม ครับผม ครับ เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะเราตีกอล์ฟ
มันไม่เหมือนกันนะฮะ
ยังไม่เข้าใจหรอกยังไม่เคยออกรอบ นี่ก็ไม่ได้ออกรอบมานานแล้วเนี่ย
นานแค่ไหนฮะ
ตั้งแต่เกิดแล้วครับผม
ไม่น่าเรียกว่าออกไม่ไม่เคยออกว่าเถอะ
เคยไปเก็บฝรั่งอยู่ที่สวนเขานิดเดียวเท่านั้นเอง
เออ
สนามกอล์ฟสนามเขื่อนจุฬาภรณ์มีแปดมีเก้าหลุม
อ๋อครับ
หลุมหนึ่งสามสี่ล้านอ่ะ
โอ้
มูลค่าเขาเยอะกว่าจะยงจะย่าอะไรอีกไม่ใช่แค่หลุมนะฮะสามสี่ล้านเนี่ย
เออ ครับ
ก็เลยไปเก็บเห็ดอยู่ข้างสนามกอล์ฟ
เก็บเห็ด
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาไล่
ครับ
พี่สาวผมก็มีสามีเป็นป่าไม้คุณยศอะไรนี่นี่คนไทยชอบถามกันถ้าอินเดียเขาจะถามใครเป็นอาจารย์ของท่านใครเป็นอาจารย์ของท่านพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ของเราพุทธเจ้าคือใครอาจารย์ของเราไง
เออ อ๋อนี่ สมณโคดม
ท่านต้องไปฟังสมณโคดม
อ่า
โอ้โหเห็นไหมฮะสุดยอดเลย
นี่อินเดียอินเดีย
อินเดียก็จะถามแต่ถ้าเป็นประเทศไทยเขาจะถามเฮ้ยรู้ไหมกูลูกใคร
เอออ๋อมันจำ
เอากูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
มันจำพ่อแม่
มึงไม่ได้ตั้งใจเกิดเนี่ยกูจะรู้กับมึงเหรอ
มันจำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้เหรอ
พ่อแม่ตั้งใจให้มึงเกิดมึงไม่ตั้งใจเกิดพกทะเบียนบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวจะดูให้
เออ
แต่ถ้าอินเดียจะถามหาครูบาอาจารย์เห็นไหมพระพุทธเจ้าจะสอนพราหมณ์ท่านหนึ่งพราหมณ์ถามประโยคแรกเลยใครเป็นอาจารย์ของท่านฉันไม่มีอาจารย์ฉันตรัสรู้เองโอ้เป็นไปไม่ได้คนเราไม่มีครูบาอาจารย์เป็นไปไม่ได้ฉันไม่ฟังมีการส่ายหัวแต่มีคนวิเคราะห์ว่า
อ๋อ ว่า
ส่ายหัวของอินเดียเนี่ยคือตอบรับ
เออ
อ่าเวลารู้จักโอ้อาจารย์รู้จักรู้จักรู้จัก
เอาใส่หวยนะ
ถ้าคนไทยนี่คนละวัฒนธรรมคนไทยรู้จักรู้จักถ้าอินเดียรู้จักรู้จัก
อ๋อรู้จักอ๋อ
เราจะงงนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
แกแกก็เลยพลาดในการฟังธรรมคนแรกนะ
O outdoor sport เดี๋ยวจะไม่จบ
ครับผม
L ก็คือ life ชีวิตโอ้โหมีมีจระเข้นะบางบางสนามที่ต่างประเทศ
อืม จระเข้ชัวร์นะ
ต้องเอาไม้ตีตุ๊ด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 จระเข้ถึงจะหนีไป บางทีอุ้มอุ้มลูกอยู่สนามกอล์ฟจระเข้คาบลูกไปเฉยเลยอันนี้ข่าวน่ากลัวนิดหนึ่งต้องขออภัย
อ๋อ อ๋อครับ
นะมีมีอะไรต่างๆมากมายมันจะมีชีวิตชีวาสุดท้ายสุดยอดของกอล์ฟก็คือคุณธรรมยุติธรรม
ครับ
F F ก็คือ fair play
ยังไงครับ
ต่างประเทศลูกขยับต้องบอกไม่บอกได้ไหมได้แต่ถ้ารู้ทีหลังโดนลงโทษแต้มต้องจดเองนะ
อ๋อ
ต่างประเทศเขาจะจดแต้มเอง
อ๋อนี่แฟร์
โกงได้ไหมได้
แฟร์เพย์ โอ้
อ่าฉะนั้นนักธุรกิจก็ชอบชวนกันไปตีกอล์ฟเพราะว่าจะรู้ว่าคนเนี้ยซื่อสัตย์หรือเปล่า
ครับ รู้นิสัยกันและกัน
ต้องมีคุณธรรมยุติธรรมโอ้โหในขณะที่ผมอธิบายนะหน้าตาอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
หน้าตาแบบ clean and clear มากเลย
ก็คือ
ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
เอานะเป็นความรู้เพิ่มเติม
ไปที่เซนต์จอห์นนะเขาถวายหนังสือมาก็น่าจะเอามาแปลทีหลังหรอกในยุคแรกก็คงไม่ได้มีคำแปลขนาดนั้นแต่ฟังแล้วเอออ่านแล้วมันก็น่าจะใช่เข้าท่าเข้าทางดีนักปราชญ์จะเป็นนักเปรตถ้าเทศไม่รู้เวลา
ครับ อ๋อ ฮะ
โอ้โห
เป็นเปรตง่ายเนาะ
แค่เลยเวลานี่เป็นเปรตเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้โกงเงินพระป่ากฐินซะหน่อย
อาจารย์นี่ขู่เราหน้าดู
ท่านขู่เอาไว้ว่า
ครับผม
ระวังอย่าไปนะ
อย่าเลยเวลา
มันจะนั่นจะนี่นะให้เราได้เคร่งก็กลายเป็นว่าเราไปบริษัทญี่ปุ่นฝรั่งเขาเคร่งเวลา
ครับ อ๋อก็ต้องเป๊ะตาม
เราก็เป๊ะตามที่ครูบาอาจารย์สอนมาพอดีพอดีทุกคนทุกท่าน
แต่งานที่เราเผื่อไว้ก่อนมีไหม
เผื่อไว้ก่อนนะถ้าเกิดเลยไปจะได้ไม่เป็นเปรตนะ
ครับ
ไม่เอาเวลาปากเล็กก็กินอะไรไม่ถนัด
นี่ไม่ไม่ไม่ได้ห่วงเรื่องอื่นห่วงเรื่องกิน
ผมกินอย่างเดียว ความยุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีในโลก
ครับ
มันมีแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
งั้นโยมอย่ามาเรียกร้องว่ายุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี
อ๋อ
ถ้าจะมีมันมีที่เกาะแห่งหนึ่งอาตมาเคยจำชื่อได้นะแต่เผอิญลืมซะแล้วขออภัยเกาะแห่งนั้นถ้ามีคนมาฆ่าญาติของโยมตายเอาฆ่าคุณพ่อแล้วกันคุณพ่อตายปั๊บต้องให้ญาติพี่น้องของคนนี้เท่านั้นเป็นคนให้อภัยเขาจะจับผู้ร้ายมามัดมือมัดเท้าใส่เรือพายไปกลางแม่น้ำถ้าเป็นที่นี่ก็บึงฉวากแล้วก็โยนลงกลางแม่น้ำต้องให้ญาติของผู้ที่ถูกฆาตกรคนนี้ฆ่าตอนนั้นมาช่วย
ครับ เออ เออ
ถ้าคุณให้อภัยคุณก็มาช่วยเขาถ้าคุณไม่ให้อภัยคุณก็ยืนดูเขาตายด้วยความสะใจ <laughs> มันฆ่าพ่อกู <laughs> ตายแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวสมมติทำไม inner มาเยอะขนาดนั้นโอ้โห
เวลาเล่าอะไรให้เด็กๆฟังมันต้องได้อารมณ์
อ๋อต้องมี inner ออกมาอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาสมมติเอางี้ใกล้ๆตัวเลยมีคนมาฆ่าพ่ออาตมาตาย
ครับ
นะ
อ๋อไม่ทำไม่กลัวเหรอฮะ
พ่อพ่อผมตายแล้วไม่เป็นไร เอามาใช้เป็นประโยชน์
อ๋อ
สมมติ ฆาตกรถูกจับได้มัดมือมัดเท้าใส่เรือพายไปกลางแม่น้ำโยนลงกลางแม่น้ำโยมดูหน้าอาตมาใจดีอยู่แล้วมหาสมปองให้อภัยอยู่แล้วอาตมาจะว่ายน้ำไปช่วยฆาตกรคนนั้น
อ่า เออ ครับดีมาก
ช้าๆ
ฮะ อุตส่าห์ชมดีมากว่ายน้ำไปช่วย
แต่ผมก็จะว่ายทุกท่าเลย
<laughs> ครับ
พอเราจะเอื้อมมือช่วยว้าจมซะละ
โอ้
พวกดีครึ่งเดียว
ครับผม
ดังนั้นแล้วความยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงไม่มีในโลกนิ้วเราจะไม่เท่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังแบบ
อ๋อครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะขนาดนั้นประเทศที่โปร่งใสอันดับหนึ่งของโลกก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังมี สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ยังมี สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ทุจริตก็มีมีไปทำไม่ดีสักคนหนึ่ง
เขาก็ด่าเลยนะ
ชอบลูกศิษย์ไงลูกศิษย์มอต้นด้วย
เออ
ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์ไปไปอาบอบนวดแล้วก็มีขายบริการด้วย
โอ้
ตามไปใช้บริการเลยลูกศิษย์บอกไม่ไม่ไม่เอาค่ะไม่ไม่ไม่รับแขกคนนี้ค่ะเป็นครูพละไงเห็นไหม
เออ โอ้โห
ไม่ได้เลย
ท่านอ่านข่าวทุกข่าวจริงนะ
ช่วงนี้ว่าง เขาไม่เอ่ยชื่อครูคนนั้นนะเขาเอ่ยว่าครูพละอ้าวโดนหมดเลยใครเป็นครูพละโดนหมดเลยใช่ไหม
เขาเอ่ย เออ หรือบางทีเอ่ยว่าเอ่ยว่าครู
พอพละปุ๊บเออครูอย่างเงี้ยพระ
เออ
ไม่เอ่ยชื่อคนคนนั้น
ทั้งที่ผิดแค่คนเดียวสองคน
เฮ้ยผมผิดคนเดียวไม่เป็นไรมั้งหลวงพี่โอ้คนเดียวก็สำคัญนะท่าน
โอ้แค่ตัวเล็กๆครูเล็ก
ทหารร้อยคนเนี่ยเขาให้ขว้างกองร้อยเนาะเขาให้ขว้างระเบิดไปข้างหน้ามีคนหนึ่งขว้างมาข้างหลังนี่ตายเป็นเบือเลยนะ
อ๋อ
ฉะนั้นคนคนเดียวก็สำคัญท่านทุกท่านสำคัญหมดอยู่เทศบาลเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสบริการในบทมีสักท่านหนึ่งไปพูดไม่ดีเอาไปละบริการไม่ดีเลยเอาแค่คนคนเดียวก็ไม่เอ่ยชื่อ
ครับ อืม ใช่ครับ
ฉะนั้นทุกท่านสำคัญหมดนะท่านนะขอให้เรายอมรับในความแตกต่างโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเด็กๆก็อาจจะมีหลากหลายคุณครูก็อาจจะมีหลากหลายตอนแรกก็โดนดูถูก
เออ ใช่ครับ
อุ้ยผู้ปกครองบอกครูไม่ควรจะมีเพศที่สามอย่างนั้นอย่างนี้แต่เธอก็กระพริบตาปึ๊บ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 เธอมีขนตายาวมากเลย นักเรียนยิ้ม
อ๋อ อ๋อ
สนุกสนานคุณครูสอนดีเห็นไหม
ครับ
โฆษณาคอนเกตได้ดูหรือเปล่า ที่มีคนแก่ไหมไปเดินไปเดินมาเซ็งแกก็เลยไปเล่นสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีพยาบาลนั่งรถเข็นเอ้าตัวเองนั่งรถเข็นจะช่วยเหลือใครได้ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็มีคุณครูท่านนี้ด้วย
มันอยู่ที่ อยู่ที่พลังใจนะ
อยู่ที่พลังจิตพลังใจเราต้องยอมรับในความแตกต่างนะ
ครับผม
บางคนเนี่ยได้ลูกชายอย่างเงี้ยหมอก็บอกยินดีครับคุณได้ลูกชายครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่า
ทำไมอ่ะ
เขาจะเป็นผู้ชายไหม
เขาเป็น
ล่าสุดมีหมาตัวผู้นั่งฉี่เหมือนหมาตัวเมีย
ฮะ
ยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกสาว
เขาเห็นตรงนี้
ไซบีเรียนเป็นหมาตลกอะไรเนี่ย
เห็นมีหลานมีหลานชายเนี่ย
อดีตหลานชายไอเอตอนนี้เป็นอีเอไปแล้ว
เอออ๋อ
คนแรกของตระกูลเลย
ครับ
ต่อผมมาบางทีลงนาต่อผมมางามบอลงนาต่อผมมาสวยไหมเออสวยลูกสวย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 
อ๋อนี่
คนหน้าแข้งมันยาวกว่าผมตั้งเยอะเลยนะ
ครับอ๋อ
มันแมนกับผมอีกเคยมีผู้หญิงมาเจอ
ฮะ
ฉันจะรักษาเธอฉันเสียดายเธอมากเลย ฉันต้องเอาเธอเป็นผัวให้ได้
ทั้งที่เขาเป็น
หล่อมันเข้มกว่าตมาอีกแต่ว่าเขาก็นะคนเราไม่ได้มีแค่สองเพศ
อ๋อ ถือว่าเป็นคนแรกของตระกูลท่าน
ครับผม
แล้วคนที่สองคือใคร
ผมจะรู้เหรอ เอ้ยเรื่องแบบนี้จะรู้ได้ไง
เออเออ
มีบริษัทหนึ่งเพื่อนแบทันทีเพราะแกเป็นช่างแกพกมีดคัตเตอร์ได้
โอ้โห
แกแกรูดคมขึ้นมาแล้วจี้ไปที่เอวเพื่อน
ครับ
เพื่อนถึงขั้นสบถขออภัยลูกหลานตัวเล็กๆก็มีคำหยาบเล็กน้อย
ครับ
มึงจริงจังกับเกมพระมากไปไหม
โอ้โห
กูเป็นเพื่อนมึงมาสิบกว่าปีแล้วนะพระมาสองชั่วโมงมึงจะจริงจังอะไรนักหนา
อืม
ขนาดเพื่อนพูดอย่างนั้นแกจะบอกว่ามึงแบเดี๋ยวนี้
โอ้โห
แกเป็นคนจริงจังมีปัญหาอย่าใช้อารมณ์
ครับผม ให้ใช้อาวุธ
แน่ อาวุธคืออะไร
สติปัญญา
ไม่ต้องช็อตพร้อมกัน
มันเป็นสำนวนพระ
เราเป็นคนพูดเราไม่ต้องช็อต
ครับผม
มีคนหนึ่งเพื่อนแบทันทีโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง
ยังไงครับ
แกจ่ายแบงค์พัน
โอ้โหอันนี้เร็วมาก
เพื่อนทั้งนั้นโอ้กำลังช็อตเลยเพื่อน
ครับ
เงินกับไฟฟ้าเหมือนกัน
เออคือไง
มันมันช็อตได้
ครับ
ไม่ต้องใช้เงินและไม่ต้องใช้ความรุนแรง
งั้น เรามีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมครับ
สื่อสารกันดีๆพ่อแม่เลิกหลอกลูกได้แล้ว
ว่า
อย่าไปกินตีนไก่นะ เดี๋ยวมันจะเป็นลายมือไก่เคีย
อ๋อเขียนเลยไม่สวย
คุณก็แค่บอกตรงๆว่าขาไก่มันแข็ง
อืม
ฟันลูกยังไม่แข็งแรงเคี้ยว เดี๋ยวฟันหักเดี๋ยวไปติดคอ
อืม
อย่าไปกินไตนะลูกเดี๋ยวมันจะหน้ามึน ภาษาอีสานคือมันมันจะดื้อ
แต่ความจริงคือ
มันไตมันแข็ง
ไอ้ตรงจุด
มันไม่เหมือนตับไม่เหมือนเนื้อมันแข็งมันติดคอ
ที่เขา อ่า
อย่าไปจกข้าวเหนียวตรงกลางเด้อล่ะเด้อ
ถ้าเกิดกินข้าวเหนียว
มันจะจกใส่จกพุ่งพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องพ่อกุ้ม
ความจริง ความจริงคือ
อย่าไปจกข้าวเหนียวตรงกลางลูกมันจะเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องไม่ได้มันจกไส้จกพุงเขา ความจริงคือมันจะไม่สวยคนอื่นจะมากินต่อมันดูไม่ดี
อ๋อให้กินเฉลี่ยเฉลี่ย
ก็บอกลูกตรงๆ คุณไปอ้างนั่นอ้างนี่ตลอดแสดงว่าหมอทุกคนก็กินตีนไก่สิ
อ๋อ ทำไมฮะ
ไล่มือไก่เขี่ยทุกคน
เขารีบเขียนเขารีบเขียน
เออหลอกไปเรื่อยบอกตรงๆนี่ดูตัวอย่าง
เออ เออ อ่ะลองดูไม่
ชนะนี่แพ้
ไม่ใช้ไม่ใช้อาวุธไม่ใช้อันอ่ะ
ไม่ต้องขยายแล้วถ้าพูดไม่ชัดเนี่ย
ครับผม
<laughs> แบได้แล้วครับ
อ๋อพูดเพราะๆอ๋อก็แบแน่นอน
เห็นไหมบอกกันดีๆตรงๆกฎระเบียบต่างๆมีไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
บางอันเขากลั่นกรองมาดีแล้วอ๋อ
แค่ทำตามนั้นจรรยาบรรณครูรู้อยู่แล้วกัลยาณมิตรธรรมปิโยคะรุภาวนิโยวัตตาวจนคโมคัมภีรัญจากกถังกตาโยจัตถาเนนิโยชเย
เออ โอ้โห
หนึ่งปิโยก็คือน่ารักเป็นคุณครูที่น่ารักเห็นไหมที่คุณครูผู้หญิงกอดเอาเธอจะเอาลายสัญลักษณ์แปะมืออ่ะแปะมือกอดอ่ะกอดอ่ะเขาจะมีสัญลักษณ์แต่เป็นครูผู้หญิงทำนะครูผู้ชายทำมันจะดูอนาจาร
น่ารักน่ารัก แต่เออ เอาปิโยปิโย
ต้องให้ครูผู้หญิงทำ น่ารักปิโยครุน่าเคารพ
เคารพ
โอ้โหสุดยอดเลยเคารพคุณครูท่านนี้มากน่ารักมากภาวนิโยน่ายกย่อง
ต้องทำตัวต้องมีฟอร์มต้องมีลุคหน่อยเออ ก็คือ
สุดยอดเลยคุณครูท่านนี้เสียสละจริงๆเลย
รู้จักพัฒนาตัวเองหน่อยนะย่อง
วัดตารู้จักพูดนักเรียนเงินกับสมองนักเรียนจะเลือกอะไรลูก
ๆอ่า
เลือกเงินค่ะเลือกเงินครับอุ้ยธรรมดานะพวกเธอเนี่ยชอบเลือกเงินตลอดเลย
ครับ
ถ้าเป็นครูครูจะเลือกสมองนักเรียนสวนเลยก็ธรรมดาแล้วกับคุณครูคนเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่มี
ว่า เขาไม่หาว่าครูไม่มี
ข้อห้าจึงต้องตามมาวัจนคโมอดทนต่อถ้อยคำ
ว่า ก็คือ อ๋อมีคน
ทุกวันนี้ครูกับนักเรียนมีโทรศัพท์คนละเครื่อง
ยังไงครับ
เห็นไหมพอครูจะทำอะไรปุ๊บนักเรียนเอาแล้วเอาแล้วถ่ายถ่ายถ่าย
เออ
นักครูก็สวนนักเรียนเหมือนกันเอาเอาสิเอาสิเอาสิ
<laughs> อย่าขนาดนั้นเลย
เห็นไหมครูเพนสีอ่ะกำลังจะเขียนนักเรียนเอาอะไรขว้างพอครูจะด่าไอ้ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้เห็นไหมตลกหกฉาก
เออ เออ
อ่าเห็นไหมถ่ายเลยครูเพนสีเอาคืนอ่านหนังสือสิลูกแล้วก็เอากระดาษขว้างนักเรียนจะถ่าย เอาคืน
อย่าให้ขนาดนั้นเลย
มันสะท้อนว่าตอนนี้ไม่ไว้ใจกันซะแล้ว ไอ้เราเนี่ยไว้ใจครูตลอดครูก็ไว้ใจเราตลอดนะ
อ๋อ ครับ
น่ารักน่ารัก คัมภีรัญจะกระถังกัตตา
อันนี้ต้อง
ทำสิ่งที่ยากให้มันง่ายและสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยคุณครูโนจัตถาเนนิโยชเย
อ๋อ ก็คือ
ไม่ชักจูงในทางเสื่อมเสีย
อ๋อ
จะพานักเรียนไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้คุณครูต้องคอยขัดขวางแล้วไม่เป็นคนชวนซะเองด้วย
อืม
อันนี้สำคัญมากนะคุณครูแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยนะนี่ผอ.นั่งอยู่ข้างหน้าเลยแต่ยกตัวอย่างผอ.ที่อื่น
ครับ
พ่อเชิญไปทานข้าวด้วยทุกเดือนอยู่แล้วครับ
ครับ
ในขณะที่นั่งทานข้าวกันพ่อก็ถามลูกที่เป็นผอ.ว่าเงินเดือนพอใช้หรือเปล่าลูกก็พอสิพ่อได้เป็นผอ.ผมเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยนะพ่อนะมีเงินเดือนประจำตำแหน่งมากมายเออพอก็ดีแล้วไม่พอก็บอกพ่อนะอย่าไปรับใต้โต๊ะนะลูกนะ
ครับ ทำไมครับ
เอามันจะหัวโขกเวลารับใต้โต๊ะเห็นไหม
มันไม่ดี
หัวโขกมาหัวแตกมาทำไงลูก
มันไม่ดี
อย่าไปรับใต้โต๊ะข้างโต๊ะบนโต๊ะนะลูกมันจะเสียนามสกุลเรา
ครับ อ๋อ
เสียจรรยาบรรณครูที่เราอุตส่าห์ร่ำเรียนมา
ครับ
เราต้องทำงานเต็มที่เต็มเวลาเต็มกำลังเต็มคนเต็มใจ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอตอนไม่มีตำแหน่งไม่ห่วงลูกพอมีตำแหน่งกลัวคนก็จะมาเสนออะไรให้ลูกหรือเปล่าแล้วลูกเราจะใจแข็งพอไหม
ครับผม อ๋อครับ อ๋อ
นั่นก็สำคัญนะโยมนะ
เออ
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel